นี่เป็นภาพนาผักคันจองที่ทำการปลูกสลับแซมกันไปกับผักบุ้งแก้วพื้นที่ประมาณ 3 งาน ซึ่งเป็นของนายไพฑูรย์สิงห์กุล ชาวบ้านโนนขวาวตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้ปรับเปลี่ยนจากการทำนาข้าว ซึ่งให้ผลผลิตปีละครั้งเท่านั้น และให้ผลผลิตไม่คุ้มค่าที่ลงทุนลงแรงไป แต่พอหลังจากที่เปลี่ยนมาปลูกผักคันจอง ส่งผลให้ตนเองนั้นมีรายได้ทุกวันไม่ต่ำกว่าวันละ 400 ถึง 1,000 บาทเลยทีเดียว โดยนายไพฑูรย์สิงห์กุล ชาวบ้านนนขวาวตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามบอกว่า ก่อนที่จะมาทำนาผักคันจอง แรกๆก็ศึกษาการปลูกผักคันจองจากอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งสั่งต้นกล้าพันธุ์มาปลูกจำนวน 100 บาท จากนั้นผักคันจองที่ปลูกไว้ได้แพร่ขยายพันธุ์และก็มีต้นกล้าเกิดขึ้นจำนวนมาก ตนเองจึงได้นำต้นกล้าเหล่านั้นไปปลูกสลับแซมกันไปกับผักบุ้ง ปัจจุบันผักคันจองได้เจริญงอกงาม แทงยอดแทงดอกออกมาจำนวนมาก เรียกได้ว่าปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตและมีรายได้จากการขายผักคันจองทุกวัน โดยนายไพฑูรย์ได้บอกว่า การปลูกผักคันจองก็ไม่ยาก เริ่มจากนำต้นกล้าพันธุ์ซึ่งมีความยาวประมาณ 50 เซนติเมตรมาปลูก โดยแปลงที่ปลูกต้องมีน้ำขังตลอดเวลา ไม่ขาดน้ำและการบำรุงก็ใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลัก ใช้เวลาดูแลประมาณ 2 สัปดาห์ ผักคันจองก็จะเริ่มให้ผลผลิตให้เก็บเกี่ยวได้แล้ว และที่สำคัญหากต้องการให้ผักคันจองเจริญงอกงาม มีก้านดอกที่ยาวสวย ต้องรักษาระดับน้ำภายในแปลงไม่ต่ำกว่า 50 เซนติเมตร ซึ่งจะส่งผลให้ผักคันจองนั้นมีก้านยืดยาวและก็เจริญเติบโตตามระดับน้ำ มีลำก้านที่สมบูรณ์กรอบน่ารับประทานสำหรับการจำหน่ายก็จะมีทั้งแบบจำหน่ายก้านดอก โดยมัดเป็นกำกำละ 10 บาท หรือ 12 กำ 100 บาท ให้กับแม่ค้าเจ้าประจำที่เดินทางมารับซื้อถึงที่ พร้อมกับจำหน่ายต้นกล้าผักคันจอง ให้กับผู้ที่สนใจในราคากล้าละ 5 บาท ส่งผลให้มีรายได้จากการทำนาผักคันจองได้เป็นอย่างดีครับ
ที่แรกๆนี่เขาไปเอาต้นจั่งใดมาปลูก
ที่แรกเคยเบิ่งใน YouTube แล้วสั่งเขามากล้าละ10 บาทนะ
เป็นกล้าหน่อยนั้น
กล้านะกล้าประมาณนี่แหละประมาณ50เซนนี่แหละ
ครับ
บ่ถึงซ้ำประมาณ30เซนเนี่ยมันทัดนึง
อืม
เขาขายกล้าละ10 บาทก็สั่งเขามาประมาณ100นึง
ครับ ร้อยหนึ่ง
แม่น
แล้วก็มาปลูกแซมกันเนี่ย
ก็มาปลูกที่น้อยที่แรกปลูกน้อยๆปลูกน้อยๆแล้วก็มาขยายพันธุ์ดอกมันเลยเต็ม แต่เดี๋ยวนี้อยู่นี่ก็ขายเพราะว่าขายแค่กล้าละ5 บาท
ก็ขายกล้าคือกัน
ขายกล้าให้กันแต่ขายกล้าละ 5 บาทบ่ได้ขาย10
โอ้ ครับ
บาทคือเขา ถ้าเฮาไปปลูกน่ะ
ครับ
ปลูกเทื่อเดียวคือกินตลอดปีเลย ตลอดชาติ เอาว่าง่าย ผักคันจองเป็นผักที่คุ้มค่ามากเลย
ครับ
คันต้นพันธุ์ประมาณ 50 เซนเนี่ย
ครับ
ไปปลูกประมาณ 2 อาทิตย์ก็เริ่มออก ได้กินยอดแล้ว มันสิมี เอิ้นหนายมันเนาะ ยอดมัน ดอกมันไหม มันได้ออกมาเรื่อยๆ ถ้าเราบ่เก็บมัน
ครับ
มันก็สิกลายเป็นต้นน้อย เนี่ย เป็นผักที่ปลูกง่าย คันผู้ใดซื้อไปคือคุ้มค่า อันนี้ขาดน้ำบ่ได้ คันสมมุติว่าน้ำ นี่เห็นบ่ น้ำศอกหนึ่ง มันก็สิยาวประมาณศอกหนึ่งอะ ต้องให้น้ำหลายหน่อยหนึ่ง มันจั่งค่อยสิงาม มันจั่งค่อยสิยืด คันน้ำน้อยๆ ปุ๊บ มันก็สิเป็นงอมงอแงงไหม มันสิบ่ดี
ขาดน้ำคือกัน
แม่น น้ำนี่ ตัวนี้ก็ประมาณ 50 เซนนี่แหละ ประมาณนี้ ยอดมันจั่งสิเป็นแบบนี้ สวย ผักคันจองวันนี้มันกรอบตะ
ครับ เวลาเขาไปขายเลย เขาขายจั่งใด
ก็ขายเป็นกำ กำละ 10 บาท
อ๋อ
มันกรอบ กรอบมากเลย ที่นี่เป็นหม่องผลิตก็คือว่าส่งให้เจ้า 12 กำ 100 ถ้ามารับให้ 14 ไปเลย
อ๋อ มารับเอง
แม่น เขามารับ ให้เขาไปเลย 14 กำ เขาว่าเขาต้องเฮ็ดให้มันมีกำไรกับพ่อค้าแม่ขายเนาะ
ครับ เป็นมีแม่ค้าเจ้าประจำ
มีประจำ
ประจำแล้วก็ขายไป เขาขายส่งอย่างเดียว
ขายส่ง เดี๋ยวนี้ขายส่งอย่างเดียว บ่ได้ไปนั่งขาย ถ้าไปนั่งขายก็บ่โดน
ครับ
นั่งขายนี่แป๊บเดียวก็เบิด เพราะว่าเขาต้องเฮ็ดให้มันมีคุณภาพนำจั่งซี้นะ มันก็ต้อง คือมันน่ากินน่ะ
ครับ
มันอ่อนเนาะ <laughs> มันอ่อน ใครเห็นเขาก็อยากกิน 10 บาทเนี่ยมันเป็นราคาที่ถูกมากๆ เลยสำหรับเนี่ยนะ
ครับ
รายได้ก็พอได้ใช้อยู่ได้แหละว่า อยู่นี่ 3 งานเนาะ 3 งานกว่าๆ นี่ รายได้ก็ เอาเฉลี่ยเลยมื้อหนึ่งประมาณ เฉลี่ยแบบมื้อใดได้น้อยได้หลายนั่นเนาะ
ครับ
วันละ 400 บาทเนี่ย บ่ได้ว่าหลายเด้
400
แม่น
สูงสุดนี่เท่าไหร่ครับ มื้อหนึ่ง
มื้อละ 1,000 กว่า
โอ้
สูงสุดมื้อละ 1,000 กว่า แต่เฮามาเฉลี่ยกันเอา
ครับ
ผักคันจองขายทั้งพันธุ์ ขายทั้ง เขาเอิ้นว่าดอกไหม
ดอก
แม่น
อ๋อ
ขายทั้งดอก
ครับ เผื่อมีพี่น้องสนใจครับ อยากได้นี่ สามารถติดต่อได้
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ครับผม
098
ครับ
248
ครับ
8469
ครับ เพื่ออยากเข้ามาเบิ่ง
ได้ ได้ ได้
ศึกษาดูงานนี่ครับสถานที่ตั้งอยู่บ้านใดก่อน
ได้ ได้ บ้าน พิกัดก็คือบ้านโนนขวาว
ครับ
บ้านโนนขวาวก็คือบ้านโนนเขวา <laughs> เขียนตามตัวหนังสือว่า
ครับ
บ้านโนนขวาว ตำบลหนองทุ่ม
ครับ
อำเภอวาปีปทุม
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
ครับ เข้ามาซื้อพันธุ์ได้แล้วก็
ซื้อพันธุ์ได้ครับ
ศึกษาเบิ่งได้
ศึกษาเบิ่งได้แล้วก็ถามข้อมูลต่างๆ ได้
ครับ
บ่ได้หวง
ครับ